คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณนะโมมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของคุณนะโมที่ได้ไปฝึกงานที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งหลังจากที่เรียนจบมัธยมปลายทำให้ได้ไปพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักสิบปีที่ผ่านมาครับคุณนะโมมาพร้อมกับเรื่องพนักงานกะดึก เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณนะโมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทั้ง สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ด ท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ เราไปกันที่สายคุณนะโมครับสวัสดีครับคุณนะโม
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
คุณนะโม ได้ยินเสียงผมชัดเจนนะ
ครับผม ครับพี่
อ่าอันนี้คุณนะโมไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เอ่อ ที่เคยเล่าที่รายการสถานีผีดุครับเรื่องอย่าหาทำอะครับพี่
อ๋อโอเค โอเคโอเคคุณนะโมที่ไปสถานีผีดุนะ
ครับผม
เออนะครับสบายดีนะคุณนะโม
สบายดีครับพี่
นะครับวันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องให้พวกเราฟังอีกแล้ว
ครับผม
นะฮะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนคุณนะโมเอง
ครับ
อ่าแบรนด์ชื่อร้านที่เขาไป ฝึกงานที่ร้านนี้เนี่ยไม่ต้องพูดชื่อร้านเขานะ
ครับผม
เอาว่าเป็นร้านสะดวกซื้อที่หนึ่งก็แล้วกันพนักงานกะดึกเพื่อนของคุณนะโมเนี่ยเขาไปเจออะไรมาครับ
ครับคือเรื่องนี้เนี่ยมันต้องย้อนกลับไปประมาณเมื่อสิบปีก่อนนะครับ
ครับ
คือช่วงนั้นเนี่ยพวกเราก็คือจบ มัธยมปลายกันแล้วก็จะเข้าไปเรียนต่อซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยสมมติว่าชื่อหวานนะครับ
อืม อืม
หวานเนี่ยก็เข้ามาเรียนมหาลัยอยู่ในตัวเมือง
ครับ
แล้วที่หวานเรียนเนี่ยมันก็จะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับผู้บริหารนะเหมือนเจ้าของธุรกิจอะไรพวกนี้ครับพี่
อืมอืม
แล้วที่มหาลัยเนี่ยเขาก็ได้เรียนไปด้วยแล้วก็ฝึกงานไปด้วยสลับกันไปมาอยู่แบบนี้ครับ
ครับ
ทำให้หวานเนี่ยทุกๆเอ่อทุกๆหลังจากเรียนจบเนี่ยเขาก็จะได้ลงร้านสะดวกซื้อแต่ละร้านแต่ละร้านสลับกันไปมาอยู่แบบนี้ครับผม
ครับ
จนมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่หลังจากหวานเรียนจบเรียนเสร็จเนี่ย ทางอาจารย์แนะแนวเนี่ยเขาก็เลยแนะนำร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งให้กับหวานเนี่ย เพื่อให้หวานไปฝึกงาน
ครับ
โดยเขาบอกว่าร้านสะดวกซื้อตรงนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับพนักงานเข้าออกบ้างหรือเข้าไปอยู่ได้ไม่นานก็พากันลาออกครับ
อืม
เขาก็เลยอยากรู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรแล้ว หลังจากที่หวานเรียนจบเนี่ยหวานก็ต้องเป็นพวกเจ้าของกิจการอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
เขาก็เลยอยากให้หวานเนี่ยลองไปดีเอ่อเจอแบบนี้ดูครับเผื่อเจอปัญหาในอนาคตเนี่ย
อืม อืม
จะได้แก้ไขอะไรได้
ครับ
ซึ่งหวานก็เห็นว่าร้านสะดวกซื้อตรงนี้เนี่ยมันอยู่ห่างจากที่พักไม่ไกลเท่าไหร่
ครับ
ก็เลยตกลงที่จะไปฝึกงานที่สถานที่ตรงนี้ พอถึงวันแรกเนี่ยครับหวานเนี่ยก็คือหลังจากที่ หวานยื่นเรื่องฝึกงานเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปรายงานตัวที่สถานที่อย่างนี้
อืม
ลักษณะของมันเนี่ยก็จะเป็นตึกสามชั้นนะครับ
ครับ
ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นอาคารที่จะเป็นร้านสะดวกซื้อที่ขายของชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นห้องเก็บของครับ
อืม ครับ
หวานก็เข้าไปที่ร้านแล้วก็ไปรายงานตัวกับผู้จัดการ ทางผู้จัดการเนี่ยเขาก็เรียกไปคุยด้านหลังครับ
อืม
ก็คือด้านในของร้าน ก็ถามหวานว่าสามารถทำอะไรเป็นได้บ้างเขาพูดคุยนั่นนี่นั่นกัน
ครับ
จนกระทั่ง ผู้จัดการร้านเนี่ยเขาก็คุยกับหวานเขาบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ฝึกงานเนี่ย เขาขอให้หวานขึ้นกะดึกได้ไหม
อืม
เขาก็บอกว่าพนักงานกะดึกตอนนี้ของเขาจะมีแค่สองคนก็คือเป็นผู้ช่วยคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นพนักงานกะดึกคนหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าพนักงานกะดึกของเขาเนี่ยจะลาออกทำให้ตอนดึกเหลือแค่ผู้ช่วยแค่คนเดียว
อา
เขาก็เลยอยากให้หวานเนี่ยช่วยขึ้นมาควบกะดึกให้หน่อย
ครับ
ซึ่งหวานเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็บอกงั้นก็ตกลงตามนั้น
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยหวานก็มาเริ่มงานในวันแรก หวานเนี่ยก็จะออกจากหอประมาณช่วงประมาณสามทุ่มนะครับ
ครับ
แล้วพอมาถึงเนี่ยมันก็จะมีแม่น้ำขั้นกลาง หวานเนี่ยก็จะต้องนั่งเรือข้ามฟากจากฝั่งหนึ่งไปที่ฝั่งหนึ่ง
อืม
จนมาถึงที่ร้านพอเข้าไปเริ่มงานก็ทำนั่นนู่นนี่จนเสร็จจนช่วงประมาณ ใกล้ๆเที่ยงคืนนะครับ
ครับ
ช่วงเมื่อประมาณสิบปีก่อนช่วงใกล้ๆเที่ยงคืนเนี่ยคนมันจะเริ่มไม่ค่อยมีกันแล้ว
อืม
กะดึกก็จะอยู่เงียบๆกันแค่นั้นนะครับหวานเนี่ยมันก็เอาเพลงมาเปิดฟัง จากนั้นเนี่ยเขาก็แบ่งหน้าที่กันกับทางผู้ช่วยผู้จัดการทางผู้ช่วยเนี่ยเขาก็บอกว่าให้หวานเนี่ยดูแลเคาน์เตอร์ด้านหน้านะครับ
อืม
คอยคิดเงินอะไรให้ลูกค้าอยู่ด้านหน้า
ครับ
ส่วนงานด้านในเนี่ยเดี๋ยวพี่ผู้ช่วยเขาจะเป็นคนจัดการอีกทั้งหมด แต่หลังจากนั้นเนี่ยช่วงประมาณปลายเที่ยงคืนกว่าเนี่ย
อืม
หวานก็อยู่ที่เคาน์เตอร์นะครับเอาผ้ามาเช็ดเคาน์เตอร์เอาของอะไรมาเรียงเพื่อเตรียมจำหน่าย
ครับ
แต่บอกว่าณตอนนั้นเนี่ยคือไม่มีคนเข้ามาร้านซักคนเดียวเลย
อืม
จนกระทั่งเวลาประมาณตีหนึ่ง หวานก็ได้ยินเสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นนะครับแล้วประตูเนี่ยมันก็เปิดออก
อืม ครับ
หวานเนี่ยมันก็เห็นว่ามีผู้ชายกลางคนคนหนึ่งเนี่ย เดินเข้ามาในร้าน
อา
ซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยก็ใส่เสื้อยืดคอกลมนะครับกางเกงสามส่วน
ครับ
พอเขาเดินเข้ามาที่ร้านเนี่ยหวานก็กล่าวต้อนรับเขาไป ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาหันมายิ้มให้กับหวานแล้วเขาก็เดินเอ่อเลี้ยวขวาไปทางมุมมุมที่เป็นมุมหนังสือนะครับพี่
อาๆ
เขาก็เดินไปตรงนั้นแล้วก็หยิบหนังสือเล่มนึงขึ้นมาอ่าน
ครับ
หวานก็ยืนหน้าเคาน์เตอร์รอประมาณนึงประมาณนาทีกว่าเขาคิดว่าเขาจะเอาของมาคิดเงิน
อืม
แต่ก็เห็นเขายังยืนอ่านหนังสืออยู่แบบนั้นนะครับ
ครับ
หวานคิดว่าเขาคงสงสัยเขาคงมาอ่านหนังสือเล่นอะไรแบบเนี้ย หวานก็ก้มลงเช็ดเขาตรงเคาน์เตอร์อะไรเพลงต่อไป
ครับ
จนผ่านไปประมาณห้านาทีกว่าเนี่ยหวานก็รู้สึกว่าเออทำไมมันนานจังทำไมเขาไม่เดินมาคิดเงินอะไรสักทีเนี่ยครับ
อืมอืม
หวานก็ลุกขึ้นไปมอง พอมองไปรอบเนี้ยปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นน่ะไม่อยู่แล้ว
ครับ
มันก็สงสัยเพราะว่ามันยืนอยู่ติดกับทางเคาน์เตอร์แล้วก็เป็นประตูทางเข้า
อืม
ถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นเดินออกไปเนี่ยมันก็ต้องได้ยินเสียงประตูใช่ไหมครับ
ครับ
แต่หวานเนี่ยมันบอกมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยมันก็เลยเดินออกมาจากเคาน์เตอร์แล้วก็เดินดูรอบๆบริเวณชั้นแต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละช่อง
อืม
แต่ก็ไม่พบเจอ มันก็ยังงงว่าเอาแล้วเขาออกไปตอนไหน แต่ในคืนแรกเนี่ยมันก็ยังคิดดีว่าสงสัยอาจจะเบลอร์
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นเขาเดินออกไปแล้ว
ครับ
อันนี้คือเรื่องแรกที่มันเจอในตอนวันแรก หลังจากวันนั้นก็เป็นวันที่สองของการทำงานนะครับ
ครับ
หวานก็มาเริ่มงานแบบนี้ปกติจนประมาณช่วงหลังเที่ยงคืน คนเริ่มไม่มีก็เริ่มทำความสะอาดหน้าร้านเช็ดของเช็ดของเรียงของตรงบริเวณเคาน์เตอร์
อืม
จนช่วงเวลาเดิมเลยพี่ประมาณตีหนึ่ง ประตูร้านมันก็เปิดออกแล้วก็มีผู้ชายคนเดิมเนี่ยเดินเข้ามา
อืม
หวานเนี่ยก็หันไปมองแล้วก็กล่าวทักทายเหมือนเดิม
ครับ
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาก็หันมายิ้มแล้วก็เดินเลี้ยวขวาเข้าไปที่เป็นเชลฟ์
อา
หนังสือครับ
อา
แล้วเขาก็ยืนอ่านแบบนั้นเหมือนเดิม เจ้าหวานเนี่ยที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยก็ยืนกอดอกมองไปที่ผู้ชายคนนั้น
ครับ
ก็มองไปที่หน้าเขาคือตอนนี้เขาเดินหันหลังให้นะครับเขายืนหันหลังให้ เขามองตอนที่ผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามาคิดว่าหน้าตาเขาเนี่ยมันต้องใช่คนเดียวกันกับเมื่อวานแน่
อาอา
พอดูที่เสื้อเนี่ย เขาก็ใส่เสื้อเหมือนกันกับที่ใส่เมื่อวาน
ครับ
ดูที่กางเกงก็คือกางเกงที่ใส่เมื่อวานเลย คือยังไงก็ต้องเป็นคนเมื่อวานแน่นอนจนกระทั่งมองมาที่เท้าเนี่ย
อา
ไอ้หวานมันบอกว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยไม่มีขาพี่
ไม่มีขาหมายถึงว่า
ใช่
เขาลอยอย่างงี้เหรอ
ตั้งแต่ข้อเท้าลงไปอะครับพี่มันไม่มีอะครับ
อาอา เฮ้ย
ไอ้หวานนั้นมันก็ขยี้ตาดูสองสามรอบ
อา อา
มันก็ยังเห็นว่าผู้ชายคนนั้นไม่มีขา
ครับ
มันก็เลยรีบถอยออกมาจากเคาน์เตอร์ครับแล้วก็เดินลัดแต่ละช่องแต่ละช่องมาเพื่อมาอยู่ตรง shelf ที่พี่เขาอ่านหนังสืออยู่
อืม
แต่พอเดินหลบตาไปพักหนึ่งมาถึงตรงนั้นเนี่ย ผู้ชายคนนั้นเขาหายไป
ครับ
ตอนนี้มันก็งงมันก็เดินหารอบร้านอีกบอกว่าสรุปนี้คือเจออะไรแบบนี้ครับ
อืมอืม
มันก็เลยเปิดประตูหลังร้านเนี่ยเข้าไปหาผู้จัดการ
ครับ
เอ้ยผู้ช่วยแล้วก็เล่าให้เขาฟัง แต่คือยังไม่ได้เล่าอะไรเลยนะครับพี่ อยู่ดีๆเนี่ยมันก็มีเสียงกระดิ่งดังขึ้นมา
อืม
แล้วพี่สองคนเนี่ยเขาก็รีบพากันวิ่งออกมาจากนอกร้านก็คือเสียงออดมันดังขึ้นมาจากตรงหน้าเคาน์เตอร์
ครับ อ่า
ทั้งที่ในร้านเนี่ยอยู่กันแค่สองคนแต่มันมีเสียงออดกดขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้
อ่า
ทั้งสองก็เลยมองหน้ากันไอ้สวานก็เหมือนแบบอยากจะเล่าอะไรบางอย่างให้พี่ผู้ช่วยฟัง
ครับ
แต่เขาก็เหมือนบ่ายเบี่ยงเขาก็บอกว่าให้ทำงานไปก่อน หวานก็เลยนิ่งแล้วก็กลับไป
อืม
จากนั้นเนี่ยทุกคนก็แยกย้ายกันทำงานจนเช้าเลย
ครับ
แล้วด้วยความสงสัยเนี่ย หวานมันก็แอบไปเปิดวงจรปิด
อ่า
ดูล่วงเวลาเวลาตีหนึ่งเมื่อคืนเนี้ยที่มันบอกว่ามันเห็นมีผู้ชายคนนึงเดินเข้ามา
อืม
พอไปรีกล้องวงจรปิดดูเนี่ยปรากฏว่าประตูเนี่ยมันเปิดออกจริงๆพี่
อืม
แต่มันไม่มีคนเดินเข้ามานะครับ
ครับ
แต่มันเห็นภาพเจ้าหวานเนี่ยกล่าวทักทายกล่าวต้อนรับเขาแล้วก็เห็นว่าเจ้าหวานเนี่ยยืนมองไปที่เชลฟ์หนังสือ
อ่า อ่าอ่า
คือมันเห็นแค่นั้นนะครับ มันก็เลยทำให้เจ้าหวานรู้แล้วว่าสิ่งที่เจอเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนแล้ว
ครับ
จนวันต่อมาในวันที่สามเนี่ยหวานมันก็มาทำงานอีก แต่วันเนี้ยมันก็เริ่มระแวงลุกลี้ลุกลนแล้วพี่
อืม
พอมันเจอมาสองวันติดแล้วมันคิดว่าถ้าวันนี้เข้ามาอีกเนี่ยมันจะทำยังไง มันก็เลยคิดอุบายมันบอกว่าช่วงประมาณใกล้ๆตีหนึ่งเนี่ย มันจะแกล้งไปเข้าห้องน้ำแล้วให้พี่ผู้ช่วยเนี่ยมาเฝ้าหน้าเคาน์เตอร์แทน
อืม ครับ
แต่เวลาเขาผ่านไปนะตอนนั้นคือก็คือไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยในช่วงเวลานั้น พออีกห้านาทีจะตีหนึ่ง หวานมันก็เดินออกจากเคาน์เตอร์แล้วก็ไปที่ประตูหลังร้าน
อ่า อ่า
จากนั้นเนี่ยมันก็พยายามจะดันประตูเข้าไปแต่ว่าประตูเนี่ยมันล็อกจากด้านใน
ครับ
เจ้าหวานเนี่ยเขาพยายามเคาะเรียกพี่ที่อยู่ข้างในบอกให้ช่วยเปิดให้หน่อยจะไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
แต่มันก็ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมา มันก็พยายามเคาะเรียกอยู่แบบนั้นนะครับสามสี่ครั้งอยู่แบบนั้น จนกระทั่งเนี่ยมันมีเสียงกระดิ่งดังขึ้นหน้าร้าน
อ่า
เราก็เสียงประตูเนี่ยมันก็เปิดแทรกออกมา
ครับ
เจ้าหวานมันหันหลังมามอง มันก็เห็นผู้ชายคนเดิมอะพี่เดินเข้ามาในร้าน
คนเดิม มาเหมือนเดิม
ใช่ครับ
อุ้ย
มาเหมือนเดิมเลยพี่ แล้วเขาก็ยิ้มให้กับหวาน
เออ
ซึ่งไอ้หวานเนี่ยมันก็โฟกัสแค่ที่เท้า
ครับ
มันก็เห็นผู้ชายคนนั้นน่ะไม่มีเท้าจริงๆเหมือนเดินลอยเข้ามาในร้านเลย
อุ้ยครับ
จากนั้นเนี่ยเขาก็เลี้ยวขวาไปที่เชลฟ์หนังสือ
เออ
ที่หวานเนี่ย
เออ
เห็นแบบนั้นด้วยความกลัวก็รีบเคาะเรียกพี่เขาใหญ่เลย
ครับ
แต่ก็เหมือนว่าพี่เขาไม่ได้ยินหรือทำอะไรอยู่อันนี้ก็ไม่ทราบอะครับ
เออเออเออ
มันเคาะทั้งกลัวไปด้วยแล้วมันก็ไม่รู้จะทำไง สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยตัดสินใจเนี่ยวิ่งออกมาทางประตูหน้าร้าน
ครับ
ผ่านพี่คนนั้นออกมาครับ
เออ
พอมันมาอยู่ตรงหน้าร้านเนี่ย มันก็ยืนร้องไห้แล้วก็มองเข้ามาในร้าน
ครับ
ก็ยังเจอว่าพี่ชายคนนั้นเนี่ยก็ยังยืนอ่านหนังสืออยู่ คือมันก็ยังงงว่าเกิดขึ้นสรุปมันคืออะไรกันแน่สรุปเป็นคนหรือเป็นผี
อืมอืม
เพราะถ้าเป็นผีแล้วทำไมถึงยังยืนอยู่ยังอะไรแบบนี้อยู่อะครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าจริงๆเนี่ยจะทำยังไง
ครับ
มันก็เลยคิดว่าต้องรอถ้าสมมติว่าพี่คนนี้เขาเดินถือของมาที่เคาน์เตอร์
อ่า
มันก็จะเดินเข้าไปคิดเงินให้เขาแสดงว่าเขาเป็นคนแน่นอน
โอ้โห โอ้โห
มันก็ยืนรออยู่แบบนั้นสักพักหนึ่ง อยู่ดีๆผู้ชายคนนั้นจากที่เขาอ่านหนังสือเนี่ย เขาก็หันมาหาเจ้าหวานที่ยืนอยู่หน้าร้าน
อ่าอ่า
แล้วก็ส่งยิ้มให้
อ่า
จากนั้นก็หายไปจากหน้าต่อตาเจ้าหวานเลย
โอ้ ครับ แหมยังจะคิดดีว่าเขาจะมาจ่ายตังค์ปะโทครับ
เจ้าหวาน
อ่า
เจ้าหวานมันก็ยืนร้องไห้อยู่แบบนั้นน่ะพี่
อ่า อ่าอ่า
ร้องไห้นานมากจนว่าพี่ผู้ช่วยเนี่ยเขาก็เดินออกมา
อ่า
เขาเดินหาที่เชลฟ์เดินหาที่ชั้นไม่เจอเขาเดินมาหาหน้าร้านมาเจอไอ้หวานยืนร้องไห้อยู่
ครับ อ่า
พอเขาเดินมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่พูดอะไรเขาบอกว่าให้เรียกเข้ามาทำงานที่ร้าน
อ่า
เขาบอกว่ามาทำงานก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยคุยกัน
อื
มันไม่มีอะไรแล้วแหละ
ม อืม ฮะ
ครับ แล้วเจ้าหวานเนี่ยมันก็เดินเข้ามาทั้งน้ำตาไหลดีที่ตอนนั้นก็มีลูกค้าเดินเข้ามาในร้าน
อ่า อ่า
มันก็เลยเริ่มมีสติอะไรขึ้นนะครับพี่
ครับ
จนช่วงเช้าเนี่ย พี่ที่เป็นผู้ช่วยคือไม่ได้คุยกันเลยนะครับทั้งคืน
อืม
จนเช้าพี่ที่เป็นผู้ช่วยเขาก็เลยชวนเจ้าหวานเนี่ยไปกินข้าว
ผมว่าแล้วอืมอืม
อืม สองคนนี้เขาก็เลยไปนั่งกินข้าวด้วยกัน
อ่า
ซึ่งเจ้าหวานด้วยความที่อยากเล่ามาหลายวันแล้วอะครับ
ครับ
ก็เลยเล่าให้เขาฟังบอกว่าพี่หนูเจอผู้ชายคนเดิมเลยตอนตีหนึ่ง
อืม อืม
เขาเข้ามาอ่านหนังสือแต่ที่หนูเห็นก็คือเขาไม่มีขาพี่
ครับ
หนูเจอมาสามวันแล้วเนี่ยเมื่อคืนหนูพยายามเคาะบอกพี่แต่ทำไมพี่ไม่เปิดอะไรแบบเนี้ย
อ่า อ่า
เขาก็บอกว่าอ๋อเมื่อคืนพี่อยู่ในตู้วอลพี่เลยเปิดไม่ได้อะไรแบบเนี้ยครับ
อันแน่อันแน่อืม
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า ผู้ชายที่เจ้าหวานเห็นนะ เขาคือลูกค้าประจำนะ
ครับ
พนักงานกะดึกนี่จะเจอกันทุกคน
อ่า อ่า
เคยมีพนักงานหลายคนแล้วที่เจออยู่แบบเนี้ยเขาจะมาของเขาอยู่แบบนี้แต่เขาไม่ได้มาทำอะไรนะ
อ่า ครับ อืม
แต่เขายังแปลกใจเพราะว่าทุกทีที่ผู้ชายคนนี้เข้ามาในร้านเนี่ยเขาก็จะหน้านิ่งๆนะครับ
ครับ
ไม่ได้สุงสิงไม่ได้อะไรกับใครแต่กับหวานเนี่ยทำไมเขาเดินมาแล้วเขามายิ้มให้
อ่าอ่า
เขาก็บอกเขาอาจจะถูกโฉลกกับหวานก็ได้
ครับแหม
ไม่ต้องไปกลัวอะไรนะ
อืม
ก็ต่างคนต่างอยู่ไปเขาก็บอกแบบนี้
อืม
ครับผม หลังจากนั้นเนี่ยหวานก็มาทำงานอยู่แบบนี้เรื่อยๆจนสิ้นสุดการฝึกงานนะพี่
อ่า
มันก็เจอผู้ชายคนนี้ทุกคืนเลย
อ่าอ่าเวลาเดิมทุกคืนทุกคืน
จากแรกๆที่เรา ใช่ครับพี่เขาจะมาเวลาเดิมของเขาทุกคืนแต่หลังๆอ่ะหวานก็จะเลี่ยง
ครับ อ่า
บางทีพอใกล้ๆตีหนึ่งมันก็จะเดินเข้าไปข้างใน
ครับ
ไปปิดประตูแล้วก็แอบดูว่ามีลูกค้าเข้ามาหรือเปล่า
อืม
ถ้าเห็นพี่ชายคนนี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะยังไม่ออกมา
ครับ
มันก็เจอแบบนี้อยู่หลายๆซ้ำๆกันไปจนสิ้นสุดการฝึกงานเสร็จสิ้นเนี่ย
อา
หวานก็กลับมาเรียนต่อแล้วก็ไม่ได้ไปที่สาขานั้นอีกเลย
อืม
จนเวลามันผ่านไปค่อนข้างที่จะหลายเดือน
ครับ
หวานมีโอกาสกลับไปก็เลยได้ไปคุยกับพี่ผู้ช่วยที่อยู่ร้านตรงนั้น
อา
ก็มีการไปถามไถ่กันแต่พอดีว่าที่ที่เป็นที่เก่าอะครับเขาย้ายใหม่จากร้านที่เก่าย้ายออกไปประมาณห้าสิบเมตร
อา ครับ
หวานก็เลยมาถามหนูทำไมถึงได้ย้ายอะไรสถานที่อะไรยังไง
อืมอืม
พี่ผู้ช่วยเขาเลยเล่าให้ฟัง ว่าแกไม่สังเกตหรอ
อืม
ว่าด้านหลังของตึกอะมันมีเมรุเผาศพตั้งอยู่
อา
ซึ่งอาคารตรงนี้มันตั้งติดอยู่กับกำแพงวัดด้านหลังของกำแพงวัดเนี่ยมันก็จะเป็นเมรุเผาศพเลย
ครับ ครับ
แล้วช่วงเวลาที่ทำงานเนี่ยมันจะมีพนักงานเข้าออกแบบนี้ค่อนข้างเรื่อยๆแล้วก็
อา
มีการพบเจออันนี้คือเฉพาะหน้าร้านนะครับ
ครับ
ไม่รวมในร้านที่พี่ๆผู้ช่วยเขาเจอกัน
อา
มันมีการพบเจอเรื่องราวแบบนี้ค่อนข้างบ่อยและพนักงานก็ออกค่อนข้างบ่อย
ครับ
ทางที่เป็นน่าจะเป็นผู้บริหารหรือเจ้าของเขาก็เลยน่าจะเอาสินแสมาดูครับ
อาอา
เขาก็บอกตรงนี้มันเป็นแหล่งรวมวิญญาณอะไรพวกเนี้ยมันเป็นทางผีผ่านเขาก็บอกไม่ดีนะอยากให้ย้ายออกไป
ครับ อา
แล้วที่ใหม่โดยพื้นที่มันค่อนข้างใหญ่กว่าเดิมด้วยเขาก็เลยตัดสินใจย้ายออกไป
ครับ
แล้วหวานก็เลยถามว่าแล้วพี่ลูกค้าประจำเนี่ยเขายังมาอยู่ไหม ไอ้พี่ผู้ช่วยเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าตั้งแต่ย้ายร้านมาใหม่ไม่เคยเจอเลย
อืม อืม อืม
แต่หลังจากที่หวานฝึกงานเสร็จ เขาก็รับพนักงานคนใหม่ผู้ชายอะครับ
ครับ
เป็นผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งขึ้นมาอยู่กะดึกแทน
อืม
ซึ่งพนักงานคนนี้ก็ไม่ค่อยจะเอาไหนเท่าไหร่หรอกก็เวลางานก็จะนั่งเล่น
ครับ
เหมือนเล่นเกมอะไรพวกนี้ครับ
อา
เวลาไม่มีลูกค้าก็จะเอาเกมมานั่งเล่นอะไรแบบนี้ แต่น้องคนนี้มันก็เจอผู้ชายคนเดิมอะครับ
ครับ
เข้ามาตีหนึ่งทุกวันทุกวันอยู่แบบนี้
อืม
แต่ด้วยความที่เป็นคนปากมันก็ดีเท่าไหร่ พอมันเห็นนานๆเข้าสามสี่วันนะ มันก็เลยแบบพูดประชดใส่อะพี่
ครับ
วันนั้นเนี่ย พอผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามาในร้านแล้วก็เดินไปหยิบที่เชลฟ์อ่านหนังสือเนี่ย มันก็พูดแบบลอยๆประมาณว่าถ้าจะมาอ่านขนาดนี้เนี่ยเอาเสื่อเอาหมอนได้เลยไหมพี่
อืมอืม
ครับผมหลังจากพูดจบแค่นั้นเองเนี่ย
อืม
อยู่ดีๆน้องคนนั้นเนี่ยมันก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าอะครับ
ครับ
ซึ่งในร้านเนี่ยมันเป็นห้องแอร์นะครับ มันได้กลิ่นเหม็นเน่ามาจากไหนไม่รู้พยายามมองซ้ายมองขวา
อา อา
จนไปหยุดอยู่ที่ผู้ชายคนนั้นนะครับ
ครับ
มันถึงสังเกตเห็นว่าผู้ชายคนนั้นน่ะไม่มีขา แล้วตอนนี้คือสภาพเขาคือเขียวคล้ำไปหมดเลย
อืม
ก่อนที่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะหันหน้ามาหาน้องคนนี้ ด้วยหน้าตาสภาพที่แบบเขียวเละไปหมดนะครับ
ครับ
ไอ้ตัวน้องคนนี้เนี่ยก็รีบวิ่งเข้าไปประตูดังร้านเลยแล้วก็ตะโกนเรียกบอกพี่พี่หลอกพี่หลอกแบบนี้ครับ จนไปบอกพี่ผู้ช่วยจนแกได้เรียกสติให้กลับมา
อาอา
ก็พยายามเล่าก็บอกมึงไปปากดีใส่เขาก่อนทำไมล่ะ
ครับ
ก็ไปพูดแบบนี้ ซึ่งไอ้น้องคนนี้ก็บอกเอาถ้าพี่รู้แต่แรกทำไมพี่ไม่บอกผม
อา
ทางนั้นก็บอกอ๋อถ้าบอกแล้วจะอยู่เหรอ
ครับ
ซึ่งหลังจากวันนั้นเนี่ยน้องคนนี้ก็คือออกไปเลย
อืม
ครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เพื่อนนะครับได้ไปเจอณสถานที่อย่างนี้ครับพี่
อืม เรื่องนี้
มันก็ไม่ได้ยาวอะไรมากมายอะครับ
เรื่องนี้น่ากลัวตรงไหนรู้ป่ะ
ครับ
น่ากลัวตรงพี่ผู้ช่วยอ่ะ คือตั้งใจหรือเปล่าไม่รู้ไอ้ตอนที่ เพื่อนของคุณนะโมอ่ะไปเคาะเรียกอ่ะแล้วมันเปิดประตูไม่ได้อ่ะตั้งใจล็อกหรือเปล่า
ครับผม เคยมีเพื่อนนะครับเพื่อนก็คือแบบด้วยความที่เพื่อนเนี่ยทำงานเป็นทุกอย่าง
อ่า อ่า
ก็เลยบอกว่า พี่ผู้ช่วยพี่มาสลับกันได้ไหมพี่ไปอยู่หน้าเคาน์เตอร์เดี๋ยวน้องเดี๋ยวจะไปทำงานข้างหลังเอง
อ่า อ่า อ่า
แต่เขาก็อ้างบอกว่างานข้างหลังเนี่ยเป็นของผู้ช่วยเท่านั้นพนักงานทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำได้แบบนี้
ไม่ใช่ละเออ
มัน อืมมันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะพี่
เออคือเหมือนรู้เวลาว่าอ๋อถ้าถ้าเป็นเวลานี้คือตอนแรกเนี่ยเพื่อนของคุณนะโมอ่ะคิดว่าเดี๋ยวคืนเนี้ย พอใกล้ๆเวลาสักตีหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะไปอยู่ข้างหลังดีกว่าจะลองสังเกตพี่ผู้ช่วยสิแต่ที่ไหนได้คือพี่ผู้ช่วยเขารู้อยู่แล้ว
ครับผม
กูเข้าไปอยู่ข้างในก่อน
แล้วปกติประตูด้านหลังจะไม่ล็อกไงครับผม
เออ ล็อกเลยอย่าให้เข้ามา หูใจร้ายอ่ะ
ครับพี่
เออ นะฮะนั่นคือเรื่องราวของ พนักงานกะดึกนะครับที่ ที่ผมเคยฟังอยู่ สองสามเรื่องนะที่เป็นลักษณะประมาณนี้เป็นลูกค้า เสียไปแล้ว แล้วก็จะมาหรือเป็นวิญญาณหรือเป็น สัมภเวสีที่บังเอิญผ่านมาแล้วก็เข้ามาในร้านอ่ะ มีอยู่ประมาณทั้งสองสามเรื่อง
ครับผม
แล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยบรรยากาศก็จะอยู่ประมาณเนี้ยฟังแล้วน่ากลัวนะเพราะว่าถ้าเราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเรื่องอ่ะ เป็นพนักงานตอนกลางคืนกะดึกแล้วยิ่งดึก พนักงานเอ้ยหมายถึงว่าลูกค้ายิ่งน้อย แล้วพนักงานก็อยู่กันเต็มที่ก็ อ่ะถ้าร้านไม่ใหญ่มากก็สองคน ถูกไหมสองคนเหงากันมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แต่ถ้าร้านใหญ่หน่อยก็
ครับผม
สามคนสี่คนอ่ะประมาณเนี้ยแต่แต่ละคนก็จะแยกย้ายกันบางคนไปอยู่ข้างหลังบางคนไปทำนู่นทำนี่ มันก็จะดูดูดูเงาเงาเปลี่ยวๆหน่อย
ใช่
เอ
ครับพี่
อนะครับโอเคครับคุณนะโมนั่นคืออีกหนึ่งเรื่องที่ฟังแล้วระทึกดีครับเรื่องนี้เรื่องของพนักงานกะดึก ขอบคุณมากๆนะคุณนะโมนะที่วันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ครับผม ครับพี่
แล้วก็เหมือนเดิมครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกติดต่อมานะ
ครับผม
โอเคขอบพระคุณมากๆเลยครับคุณนะโม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android